สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นไลฟ์ที่ ห้าสิบเก้า แล้วนะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เพจนี้นะคะ จิตธินันท์แป้นขำสายสัมพันธ์กับจิตวิญญาณ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะที่เข้ามาชมไลฟ์ขณะนี้และทักทายทุกท่านเลยที่เข้ามาชมย้อนหลังด้วย และทักทายรวมไปถึงช่อง YouTube ธรรมใจวาไรตี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันให้กำลังใจและสนับสนุนนะคะ ให้เจี๊ยบหาได้ทำคลิปดีๆ ส่งเรื่องราวดีๆ แบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับผู้คนต่อเนื่องนะคะ ขอบพระคุณมากๆ และสำหรับในวันนี้นะคะ ก็หัวข้อที่จะนำมาแบ่งปันนะคะ นั่นก็คือนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีคนไม่เชื่อเรื่องบุญบาปนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่ามีคนไม่เชื่อเรื่องบุญบาปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีคุณค่ามากๆเลยสำหรับคนที่เชื่อเรื่องบุญบาปอยู่แล้ว และอยากจะเป็นเรื่องที่เตือนสติเตือนใจหรือเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่อาจจะก้ำกึ่งเชื่อไม่เชื่อ และกับคนที่ไม่เชื่อ ถ้ามีโอกาสได้แวะเวียนผ่านมา หรือได้มีโอกาสนะคะ ใครได้แชร์คลิปนี้หรือไลฟ์สดนี้ออกไปนะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับคนนะคะ ได้รับรู้ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ ที่เจี๊ยบเจอมาหลายๆ หลายๆครอบครัว หลายๆคนแล้วนะคะ ที่ ที่เขาเนี่ยไม่เชื่อเรื่องบุญเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เรื่องที่ก็จะนำมาแบ่งปันนะ ก็จะเป็นประสบการณ์นั่นแหละนะคะ ที่เจอมานะคะ กับคนที่เขามาปรึกษาในเรื่องของดูดวง ก็จะมีคนที่เป็นญาติ เป็นพี่เป็นน้องเนี่ยนะ บางคนเขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อเรื่องการทำบุญเลยนะคะ ในชีวิตคือไม่ทำบุญเลย เพราะเขาไม่เชื่อ เพราะเขาอาจจะมีความเก่ง มีความสามารถนะคะในเรื่องของการเรียนรู้ เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการศึกษา และทำให้เขาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะนำความรู้ของเขาที่เขาร่ำเรียนมานำมาใช้ประโยชน์ในชีวิต และทำให้เขาเนี่ยมีฐานะทางการเงินนะคะ อันนี้ก็ว่าไม่ได้นะคะ มันก็เป็นเหตุผลของเขานะคะ ที่เขาเชื่อในเรื่องของเหตุและผลของตัวเองนั่นเอง คือจริงๆแล้วคนเรานะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุ อ่า ไม่ว่าจะสร้างเหตุอย่างไรดีหรือไม่ดีก็ตาม ย่อมที่จะส่งผลลัพธ์ที่จะตามมาในชีวิตเสมอนะคะ เหมือนการจุดธูปจุดเทียน ย่อมที่จะหลงเหลืองหางธูปหางเทียนเอาไว้นะคะ เหลือขี้ธูปเหลือน้ำตาเทียน เพราะฉะนั้นค่ะ ทุกการกระทำของมนุษย์เรา คือเหตุอยู่แล้ว สร้างเหตุไว้อย่างไร ผลของการกระทำนะคะมันก็ย่อมที่จะตามมาเสมอ เพราะฉะนั้นคนที่ จะบอกได้เลยนะคะผลลัพธ์ของคนที่เขาไม่ทำบุญเลย ตรงนี้ นะคะคนที่ชอบทำบุญคนที่เชื่อเรื่องบุญบาปอยู่แล้วนะคะฟังแล้วอาจจะรู้สึกเศร้าใจ <laughs> นะคะ ฟังแล้วอาจจะรู้สึกเศร้าใจมากๆนะคะ เรื่องเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของ ความเชื่อและความศรัทธา นะคะจริงๆมันมันมันพูดมันพูดยาก คนเราค่ะ ถ้าไม่เจอความทุกข์ย่อมที่จะไม่เห็น ธรรมอยู่แล้วเมื่อเจอความทุกข์เมื่อไหร่ก็จะได้พบธรรมเมื่อนั้น ความทุกข์ค่ะให้คุณค่าและความทุกข์ค่ะ ให้ความหมายในชีวิตของเราเยอะแยะมากมาย นะคะ อย่างที่เจี๊ยบเคยเจอ นะคะจะเล่า ถึงบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยแต่ว่าก็จะไม่เอ่ยชื่อนะคะไม่เอ่ยชื่อขอสงวนชื่อไว้ อ่าขอเรียกท่านละกันใช้คำว่าท่าน ท่านเนี่ยนะคะ อ่าอันนี้พูดในเรื่องของคนที่เขาทำบุญอยู่แล้วนะคะทำบุญอยู่แล้ว แต่ อาจจะ ยังมีในเรื่องของ กรรมเก่าหรือกรรมที่เป็นเผ่าพันธุ์กรรมที่เกี่ยวกับพันธุอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนาะย่อมที่จะมีความเกี่ยวโยง ผูกพันกันมานะคะไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติเจี๊ยบเชื่อเรื่องแบบนี้นะคะเชื่อมากๆว่ากรรมบางครั้งเนี่ยก็เป็นมาตั้งแต่ บรรพบุรุษของเรา ดังนั้นค่ะบางคนเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเกิดมา สร้างบุญเยอะให้ทานก็เยอะมีฐานะที่ร่ำรวยเรียกว่ามีกิจการใหญ่โตประสบความสำเร็จอย่างมากมายมีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตานะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นผลบุญที่เขาทำไว้ แต่ แต่ว่ามีแต่ค่ะแต่ เพราะเหตุใด เมื่อเขาเนี่ยประสบความสำเร็จถึงช่วงช่วงหนึ่ง เขาถึงได้มีการพลิกผันค่ะ มีการถูกหลอกถูกโกงมีการทำธุรกิจแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จเกิดสภาวะ ที่เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดแล้วทำให้ธุรกิจต้องหยุดชะงักหรือล้มลงก็ทำให้เขาเนี่ยท้อแท้ไปต่อไม่ได้ ซึ่ง เขาอาจจะลืมบุญตรงนั้นไปหรือเขาอาจจะทำบุญไม่ต่อเนื่องหรือทำบุญไม่ครบองค์ประกอบ คำว่าบุญครบองค์ประกอบก็คือองค์ประกอบสามอย่าง อันมีนะคะทานศีล และก็ภาวนา นะคะ ศีลทำให้เกิดสมาธิสมาธิทำให้เกิดปัญญา และอะไรที่ทำให้เกิดปัญญาคือการภาวนา หรือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะจะทำให้คนเรายิ่งเกิดปัญญาเกิดความเกิดความรู้เกิดคำสอนเกิดกำลังใจเกิดบารมีนะคะคนเราต้องทำบุญเนี่ยให้ครบนะคะให้ครบบารมีทั้งสิบอย่าง นะคะ มี ทาน มีทานบารมีมีเนกขัมมบารมีมีศีลบารมีมีเมตตาบารมีนะคะมีสัจจะบารมีมีอธิษฐานบารมีมีอุเบกขาบารมีนะคะจะพูดครบหรือเปล่านะคะทั้งสิบอย่างนี้นะคะทุกคนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะใน Google มีเยอะนะคะในคลิปในคำสอนในพระธรรมอะไรมีให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะคะบารมีสิบอย่างเนี่ยถ้าเราทำครบ ทำครบและ กำลังบุญของเราเต็มบารมีของเราเต็มถึงพร้อมเมื่อไหร่ เมื่อนั้นค่ะ เราทำทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่มีการคาดหวังผลใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น นะคะเราจะมีความสุขในชีวิตอย่างแท้จริงมีกำลังใจมีมีกำลังบุญอะมีกำลังบุญที่เราได้ทำเอาไว้นะคะมันจะสร้างเหมือนเกราะแก้วกำบังเราทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรเราจะไม่ย่อท้อเด็ดขาด นะคะจิตของเราจะมีความเข้มแข็งและมันทรงพลังมากๆดังนั้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือจุด จุดที่ใครหลายๆคน พลาดไป หรืออาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะคาดไม่ถึงหรืออาจจะไม่รู้ ว่าจริงๆแล้ว ต่อให้เรามีทรัพย์สินเงินทองมากมายต่อให้เรามีความสามารถแค่ไหนเราเก่งมากแค่ไหน นะคะเราอาจจะมีการให้ทานเราอาจจะช่วยเหลือคนแล้วนะคะอ่าเราบางคนอาจจะบกพร่องในเรื่องของศีลนะคะเมื่อบกพร่องในเรื่องของศีลนะคะ คำว่าสมาธิมันจะเกิดขึ้นได้ยากมาก นะคะมันจะไม่ต่อยอดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารักษาศีล ทำทานเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่เรารักษาศีลด้วย นะคะศีลตรงนี้จะทำให้เรานะคะ เกิด ปัญญา แยกผิดแยกถูก รู้รู้รับผิดชอบรู้ผิดชอบชั่วดีนะคะแยกออกและหลังจากนั้นเราจะเริ่มละและละสิ่งที่ไม่ดีเมื่อละสิ่งไม่ดีได้นะคะละสิ่งที่ไม่ควรทำได้ก็คือศีลห้าข้อเรา บริสุทธิ์มาก นะคะมันก็จะต่อยอดไปที่คำว่าสมาธิ นะคะเราจะ เริ่มที่จะให้ความสำคัญหรือสนใจในเรื่องของสมาธิอันนี้เจี๊ยบเจี๊ยบเจอนะคะพี่ท่านหนึ่งที่ที่ที่โอ้เราปรึกษาหารือกันในเรื่องนี้บ่อยนะคะท่านก็เอ่อเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของการ ละ ความชั่ว นะคะแล้วก็มุ่งมั่นในการทำความดีเพราะท่านเพราะท่านเจอปัญหาหรือความทุกข์ มามากท่านก็เลย เริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทุกอย่างที่มันเป็นความทุกข์มันเกิดจากสิ่งที่ตัวเองทำ ทำมาทั้งหมดตัวเองเป็นเหตุนั่นแหละนะคะทำให้เกิดทุกข์ไม่ว่าจะทำให้ลูกไม่สบายใจทำให้สามีไม่สบายใจทำให้ตัวเองนะคะต้องสูญเสียทรัพย์สิน เงินทองไปนะคะกับสิ่งที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาเลยนะคะพอรู้แล้วท่านก็หาวิธีนะคะที่จะกำจัดทุกข์นี้ออกท่านก็เริ่มรักษาศีลเริ่มไม่เบียดเบียนคนเริ่มมีการให้ทานเริ่มมีการไม่โกหกเริ่มมีการไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่นไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ และชีวิตมนุษย์ด้วยกัน นะคะแล้วก็ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับของเสพติดหรือมึนเมาเนี่ยคือท่านละได้ศีลบริสุทธิ์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ท่านเนี่ยเกิดความที่ท่านเรียนรู้ตลอดเวลาเรียนรู้กฎแห่งกรรมเรียนรู้บาปบุญคุณโทษเรียนรู้จากคนในชีวิตจริงๆนะแล้วก็จะปรึกษาเจี๊ยบคุยนะคะเรื่องเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยว่าเออทำไมถึงเกิดแบบนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันปรึกษาหารือกันนะคะ แล้วท่านเนี่ยจนวันหนึ่งท่านก็เริ่มเริ่มสนใจในเรื่องของเอ่อ นั่งสมาธิคนเราจะนั่งสมาธินะมันมันต้องมีเหตุอะไรที่ทำให้นั่งได้หรือนั่งไม่ได้นะคะเจี๊ยบก็อธิบายได้อธิบายไว้เลยว่าสาเหตุที่เรานั่งไม่ได้เราอาจจะบกพร่องในเรื่องของศีลข้อใดข้อหนึ่ง นะคะ แล้วทำให้จิตของเราอะไม่สงบ จิตเราไม่สงบแล้วเราก็นั่งไม่ได้ นะคะเราไม่มีเรียกว่าไม่มีความสุขมันอึดอัดตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารักษาศีลครบแล้วเนี่ยศีลมันจะต่อยอดทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนั่งสมาธิได้ทำให้เราเกิดความรู้สึกอยากเรียนรู้อยากฝึกฝน อย่างเงี้ยค่ะนะคะมันจะเป็นไปตามอัตโนมัติเป็นไปตามลำดับเพราะฉะนั้นทุกอย่างค่ะมันมีเหตุ มีผลมีที่มาที่ไปเสมอมันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะคนที่เขาประสบความสำเร็จมันก็ไม่มีอะไรบังเอิญและอย่างบางคนเนี่ยค่ะ ชื่อเสียง ในการงาน นะคะประสบความสำเร็จฐานะทางการเงินนะคะถือว่า ดีมากๆเลยนะคะประสบความสำเร็จมั่งมีเงินทองแต่ ครอบครัว นะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะไม่สามัคคีไม่ปรองดอง ลูกดื้อ นะอ่านะคะมีการอ่าบางครั้งเนี่ยลูกไม่มีความสุข ด้วยความที่ อ่า ตัวของแม่หรือตัวของพ่อนะคะกดดัน มากเกินไปหรือ ไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของการพูดคุยหรือให้คำปรึกษาที่ดีหรือช่วยเหลืออะไรต่างๆนะคะจะพูดจาที่บั่นทอนกำลังใจสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันก็เกิดจากการกระทำของเขาเป็นเหตุเหมือนกันซึ่งเขาเองเขาอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาเองอะค่ะ ไม่ได้เชื่อเลยของในเรื่องของการทำบุญทำบุญแล้วจะส่งผลดียังไงเพราะเขาไม่เชื่อไงนะคะเขาเชื่อในหลักของเหตุผลอย่างเดียว นะคะทำอะไรแล้วจะดีทำอะไรแล้วจะส่งผล ให้ชีวิตอะค่ะมีความสุขมีความก้าวหน้า แต่บางครั้งมันก็เป็นช่องโหว่เหมือนกันทำให้เขาเนี่ย ประมาท นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้บางคนอาจจะมองว่าอ้าวเขาไม่ทำบุญอะแต่ทำไมเขายังมีชีวิตเป็นอยู่การเป็นอยู่ที่ดี ก็มันยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นเองนะคะยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องเจอบทเรียน ว่า รู้งี้นะคะทำบุญไว้ก็ดีเพราะเจเจอมาหลายคนแล้วบางคนเนี่ยนะคะ คือนอนแบบลุกไปไหนไม่ได้คือน้ำตาไหลอะนะคะ ร้องไห้เสียใจ เหมือนตายทั้งเป็นคนแบบคือเหมือนเหมือนประสบอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยเจออะไรร้ายแรงมาแล้วเขาก็จะสะท้อนเขาก็จะนึกย้อนถึงคำพูดของคนที่เคยเตือนเขาอ่าทำบุญนะนะด้วยความหวังดีอะไรก็ตามเขาจะรู้สึกผิดภายหลังนะคะมันจะต้องเจอเหตุการณ์แบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยนะคะเป็นบทเรียนในชีวิต อย่างที่ อ่าบอกอะค่ะ ท่านท่านหนึ่งอะค่ะที่ท่านก็ชอบทำบุญอยู่แล้วแต่เหตุใดถึงจะเกิดเหตุการณ์กับบุคคลที่ท่านรักมากที่สุดเพราะท่านประมาทในเรื่องอะไร นะคะเพราะจริงๆแล้ววิถีของการทำบุญมันไม่ได้เกิดจากการที่เราเอา เครื่อง สังฆทานไปถวาย พระ หรือทำบุญกับ นักบวชหรือสมณะชีพราหมณ์ที่มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันไม่ใช่แค่นั้นจริงๆอ่ะการทำบุญมันมันมันรวม มันรวมทุกสิ่งทุกอย่างคือการไม่ดูถูกไม่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่น นะคะ ไม่พูดจาดูถูกดูหมิ่น ทำให้ผู้อื่นเกิดความบาดหมางทำให้ผู้อื่นเสียใจน้อยใจหรือผิดหวังอะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ค่ะนะคะ ล้วนเป็นบุญและเป็นบาปอยู่ในตัวถ้าพูดดีให้กำลังใจผู้คนมันก็จะเป็นผลบุญนะคะที่จะจะเหมือนเหมือนเราสร้างความดีให้กับตัวเองแล้วเราก็สร้างความดีให้กับผู้อื่นด้วยผลกรรมมันก็จะย้อนกลับมาที่ ตัว ตัวผู้พูดเองนะคะว่า ผู้พูดเองอ่ะจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยผลของกรรมกรรมไม่ดีหรือกรรมชั่ว มันย้อนกลับคืนมาแน่นอนค่ะมันจะไม่ทุกข์กายมันหรือก็ทุกข์ใจแน่นอนสองอย่างนี้นะคะมันจะเกิดขึ้นกับตัวบุคคลบุคคลนั้นแน่นอนนะคะอันเนี้ยก็มาบอกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้บางคนอาจจะมองว่าอ้าวคนที่ทำบาปทำชั่วทำไมถึงไม่ได้รับผลกรรม เขาบอกว่านะคะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เพราะฉะนั้นดูไปยาวๆแต่เราอ่ะไม่ต้องไป มุ่งหวังมุ่งร้ายจะให้จะให้ผู้อื่นได้รับผลกรรมตรงนี้จะเป็นบาปนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่เราเห็นคนทำบาปทำกรรมเชื่อไม่เชื่อเรื่องบุญบาปเนี่ยเราต้องอวยพรเขาเท่านั้นนะคะอวยพรให้เขาเนี่ยนะคะประสบความสุขพบเจอความดีและแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอันนี้เป็นคำสอน ที่ เจี๊ยบได้ยินมาจากหลวงพ่อจำไม่ได้ว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือหลวงพ่ออะไรนะคะแต่ว่าก็จำได้แต่คำสอน นะคะจำได้แต่คำสอนว่าเราไม่ต้องไป มุ่งร้ายเขาหรือเร่งให้เขาได้รับผลการกระทำของเขาไม่ใช่เราต้องอวยพรเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดหรือมุ่งร้ายให้เขาได้รับผลกรรมนั่นแหละคือความชั่วของเราแล้วนะคะอันตรายมากความคิดเราเราต้องหักห้ามใจหักห้ามความคิดเราไม่ให้ร้ายผู้อื่นด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นบุญซึ่งหลายๆคนนะคะ ไม่เท่าทันหลายคนไม่เท่าทันหลายคนอาจจะคิดว่าฉันทำดีแล้วนะแต่เหตุใดเล่าถึงคาดหวังให้ผู้อื่นได้รับผลกรรมชั่วที่เขาทำล่ะ ใช่ไหมคะทำไมถึงสาปแช่งให้ผู้อื่นได้รับสิ่งที่เลวร้าย เพราะฉะนั้นไม่ใช่บุญ ถ้าถ้าบุญจริงบุญจริงๆเราต้องแฮปปี้เราต้องมีความสุขแล้วเราจะต้องเมตตา ผู้อื่นแม้กระทั่งเขาคนนั้นจะก่อบาปก่อกรรมก็ตาม เราก็จะมีแต่คำอวยพรให้เขาเมตตาเขาให้เขาอะได้พบกับสิ่งดีๆขอให้เขาอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้เขาคุ้มครองศีลรักษาเขาอะไรก็ตามแล้วก็พูดในสิ่งดีๆสิ่งเหล่านี้และโดยเฉพาะใครก็ตามที่เขาประสบวิบากกรรมของเขาแล้ว นะคะก็ไม่ใช่ว่า นั่นไง ว่าแล้วไง สมน้ำหน้าก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะแบบนี้ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะสิ่งนี้คือห้ามเด็ดขาดอันนี้ก็คือบาปเหมือนกันเพราะมันจะส่งผลกรรมนะที่อาจจะย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเราไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นแล้วว่า บุคคลที่ทำบาปกรรมนะคะคนที่เขาไม่เชื่อเรื่องบุญบาปนะบุญไม่ทำนะกรรมก็ยังไม่ละเว้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เห็นแล้วก็คือ อนิจจัง ทุกขังอนัตตาคือปล่อยวางทุกอย่างคือมันไม่เที่ยงเห็นไหมใครที่ทำอะไรไว้เหตุสร้างไว้อย่างไรนะมันก็มันก็อยู่ ในตัวของบุญบาปอยู่แล้วนะคะว่าเหตุและผล มันก็คือเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าแยกอย่าแบ่งแยกเด็ดขาดอย่าแบ่งแยกว่าอย่าแบ่งแยกว่าบุญมันไม่มีจริงหรอกนะคะบุญมันไม่มีจริงหรอกทำไปทำไมนะคะอันนี้อาจจะเกิดจากการที่เขามีอคติ นะคะอาจจะเกิดจากปมที่เขาเคยเจออะไรมาที่เขาทำให้เขาหมดศรัทธานะในเรื่องของการทำบุญนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แน่นอนนะคะสอนใจ สำหรับคนที่อาจจะไม่เชื่อเรื่องบุญบาปและก็นะคะเป็นการต่อยอดเพิ่มปัญญาเพิ่มภูมิความรู้เพิ่มบุญวาสนาบารมีให้กับคนที่เขามีความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องของบุญบาปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ และเป็นความสุขเพิ่มกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆและน้องๆทุกท่านที่ติดตามรับชม จิตธินันท์แป้นขำสายสัมพันธ์กับจิตวิญญาณและธรรมใจวาไรตี้ นะคะอย่าลืมถ้าชอบกดใช่ถ้าถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจี๊ยบได้ทำคลิปและแบ่งปันสิ่งดีๆต่อไปด้วยนะคะวันนี้ค่ะพอแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ